แต่ว่ารถเสียอยู่กลางสวนมันครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยต้องเอารถกระบะนะครับ ไปลากมานะครับ เอาไปเปลี่ยนนะครับ เอารถกระบะไปใส่ข้าวแล้วก็ลากมาเลยนะครับ พร้อมกันเลย ตัวนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับมันหลุดครับ นะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันถึงหลุดนะครับ เสียอยู่กลางสวนมันครับ ผมก็เลยต้องถอดเพลากลางออกครับท่านผู้ชม ถอดเพลากลางออก แล้วก็ต้องถอดเพลาข้างออกด้วยนะครับ นี่ครับ ถอดออกนะครับจากล้อ ถอดออกทั้งสองล้อเลยนะครับทั้งสองข้างเลย เพราะว่ามัน ตอนลองดึงครั้งแรกมันมีเสียงดังนะครับ นิดนึงนะครับ ก็เลยต้องถอดเพลาข้างออกอีก เดี๋ยวกลัวว่ามันเฟืองมันจะแตกนะครับ ก็เลยต้องถอดออกนะครับ ถ้าถอดเพลาข้างออกแล้วนะครับ ผมลากได้สบายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เฟืองตัวนี้นะครับ มันไม่หมุนนะ เพราะว่าถ้ามันหลุดออกมาที่จริงมันออกไม่สุดนะครับ มันก็คาอยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าเฟืองด้านในมันจะขบกันอยู่ แต่มันอาจจะไม่ได้ศูนย์นะครับท่านผู้ชม เราต้องถอดเพลาข้างออกนะครับ เพื่อไม่ให้เฟืองท้ายนะครับ มันหมุนแล้วก็มาหมุนเฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะแตกเสียหายนะครับท่านผู้ชมต้องป้องกันนะครับ นะวันนี้ผมก็จะทำการถอดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาว่างนะครับช่วงนี้ ต้องถอดยกทั้งเฟืองท้ายนี้เลยนะครับ ผมถอดน็อตทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วค่อยยกลงมาดูนะครับว่าอะไรกันแน่นะครับ มันเสียนะครับ มันเสียถึงภายในหรือเปล่านะครับ ผม เดี๋ยวมาถอดกันเลยครับผม ดูข้างใน ปืน หลุดนานแล้ว ถอดออกมาแล้วครับท่านผู้ชม ตรวจดูเฟืองนะครับ เบื้องต้น อาการหนักนะครับผม เฟืองบิ่นนะครับ จากการดูนะครับมันน่าจะ บิ่นมานานแล้วครับผม จะบิ่นมานานแล้วครับ รอยมันเก่าแล้วครับ เสร็จแล้วก็ ลูกปืน เดือยหมูนะครับ แตก นะ แบบเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ไม่รู้จะเชื่อมพอกได้หรือเปล่านะครับต้องลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้นี่คือต้อง เปลี่ยนเฟืองใหม่นะครับ เดี๋ยวถอดด้านในดูก่อนนะครับผม ถอดออกมาแล้วครับท่านผู้ชม จากการดูนะครับ สาเหตุ ตัวที่ทำให้เสียหายเยอะนะครับ สาเหตุมาจากตัวนี้ครับ นี่ครับ ลูกปืนเดือยหมู ตัวใหญ่หรือตัวในนะครับ แตกก่อน แล้วทำให้เฟืองเสียศูนย์นะครับ ไปเบียดกับเฟืองบายสีนะครับ บิ่นนะครับ เสียหายนะครับ นี่ครับผม เบ้าลูกปืนตัวในนะ เดี๋ยวจะลองเช็คดูก่อนครับว่ามันจะซ่อมได้ไหมครับผม